สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพบกับก้อยพิชนีบุญญาการจนรักษ์และวีเคเบิลอีกแล้วนะคะวันนี้ก็อยู่ที่บริเวณห้างสรรพสินค้าโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะคะวันนี้เราและวีเคเบิลจะพาคุณผู้ชมมา ringside ที่โรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะคะกับกิจกรรมสุดพิเศษเลยก็ว่าได้นะคะเอาใจสาวๆนักช็อปค่ะก็คือวันนี้จะมีกิจกรรม Mid Year Sale ลดทั้งห้างเซลล์ทุกช็อปทุกแผนกนะคะส่วนลดสูงสุดถึง 70% กันเลยทีเดียวนะคะกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะมีเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะและแน่นอนค่ะมีอีกกิจกรรมหนึ่งกับแบรนด์เสื้อผ้าหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเดี๋ยวจะพาไป ringside นะคะนั่นก็คือ ถ้าเอ่ยออกไปแล้วเนี่ยเชื่อแน่ว่าสาวๆหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีเลยนั่นก็คือแบรนด์ของเสื้อผ้า Esprit นะคะซึ่งวันนี้นะคะ Esprit เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นที่ เป็นแรงบันดาลใจของหนุ่มสาววัยรุ่นไลฟ์สไตล์นะคะซึ่งวันนี้ Esprit ก็ขนนางแบบ มาใส่เป็น New Collection ให้เราได้ชมกันนะคะและ มีเงื่อนไขสุดพิเศษค่ะวันนี้ก็จะมีในช็อปของ SPA นะคะมีส่วนลดถึง 30% กันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะได้พาคุณผู้ชมไป ringside จะได้รู้ว่าบุคลิกอย่างนี้ เราควรจะแต่งตัวแบบไหนให้เหมาะกับบุคลิกของเรานะคะและวันนี้ขอรับหน้าที่พาคุณผู้ชมไป ดูและสัมผัสโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีที่บางมุมเนี่ยเชื่อแน่ว่าหลายคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นแน่นอนนะคะตัวเขาเองเมื่อกี้ได้มีโอกาสไปเดินสัมผัสกับท่านผู้จัดการห้างโรบินสันนะคะก็รู้สึกว่าโอ้โหห้างนี้ก็เป็นอะไรที่ exclusive เดี๋ยวสักครู่เราจะได้ไปชมกันเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวตามก็มาเลยค่ะ
Give me one time, baby. 다시 한번. Okay, 방금 한 건 알지만 또 한 번. Yeah, 계속 말해줘. 들어도 들어도 듣고 싶어. 어쩜 일이 꿈인가 싶어. 어머나 좋았었잖아. Baby baby.
ค่ะ และตอนนี้นะคะก้อยก็อยู่ที่บริเวณชั้น1ห้างสรรพสินค้าโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีแล้วนะคะ แน่นอนค่ะอย่างตอนต้นที่ก้อยได้บอกไปว่าวันนี้จะพาเที่ยวห้างโรบินสันนะคะ และก้อยก็น่าจะไม่รู้มุมต่างๆของโรบินสันไปได้ดีกว่านี้นะคะ และก็ต้องขอเชิญคุณสุรัตนชัยยืนยาวนะคะ หรือคุณแทนของเราเนี่ยนะคะ คุณแทนนี่ก็เป็น Division Marketing Manager นะคะ สวัสดีค่ะคุณแทนคะค่ะ วันนี้นะคะ V Cable เนี่ยพาคุณผู้ชมมา ringside ห้างสรรพสินค้าโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าเนาะว่าแต่ละมุมแต่ละบูธชั้น 1 ชั้น 2 มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะคุณแทนคะ
ถ้าเป็นส่วนของชั้นหนึ่งนะครับห้างโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบล ชั้นหนึ่งเราจะเป็นแผนกของคุณสุภาพสตรีครับ จะเน้นที่สุภาพสตรีเป็นหลักนะครับ ก็จะมี cosmetic ของเราที่นี่ค่อนข้างจะครบนะครับ ถือว่าดีที่สุดในภาคอีสานเลยก็ได้นะครับ มีแบรนด์จากต่างประเทศและเป็น high brand และก็แบรนด์ที่สาวๆ ชาวอุบลน่าจะชอบเยอะ ไม่ว่าจะเป็นลอล่าเอสเต้อาร์ตี้ SK2 ลังโคม โอ้ยกกันมาหมดทุกแบรนด์ครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปคุยเรื่องเทรนด์แต่งหน้า
อ๋อถูกใจถูกใจพิธีกรมากเลยนะคะ
กับน้องๆ ว่าตอนนี้เทรนด์แต่งหน้าเป็นยังไงสาวๆชาวอุบลต้องเตรียมอะไรบ้างที่การจะเข้าหน้าฝนนี้เกี่ยวกับการแต่งหน้านะครับ
ค่ะ
ส่วน
อือฮึ
นี้คือชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ โดยรวมใช่ไหมคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของชั้น
ชั้นหนึ่งมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือนอกจาก cosmetic แล้ว อย่างที่บอกนะครับเป็นโซนของคุณผู้หญิงเราก็จะมี Lady Wear คือเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับกระเป๋ารองเท้า
ค่ะ
แล้วก็ชุดชั้นในครับ มากันครบนะครับ ทุกอย่างคือมาชั้นเดียวได้หมดเลยคุณผู้หญิงนะครับ
ต้องก็คือ คุณผู้หญิงเดินมาเนี่ยก็จะได้ทั้งเทรนด์การแต่งหน้าไลฟ์สไตล์การแต่งตัวกระเป๋า accessory ต่างๆ ครบเลยก็ว่าได้
ครับมาลองแต่งหน้ากับ makeup artist ของเราได้มาลอง fitting เสื้อผ้ากับเราได้ครับ เราจะมีกูรูแนะนำอยู่แล้วทุกชั้นทุกแผนกครับ
ก็คือถือได้ว่ามาแบบตัวแบบธรรมดาแบบหน้าใสๆมาเดินออกไปเนี่ยก็พกความมั่นใจแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ดูดีออกไปเนาะค่ะ
แน่นอนครับ แน่นอนครับ
ตอนนี้อยากจะให้คุณแทนพาชมเคาน์เตอร์เครื่องสำอางสัก เคาน์เตอร์หนึ่งอยากจะรู้ว่าเทรนด์การแต่งหน้าของปัจจุบันเนี่ย คือก่อนที่จะเข้าหน้าฝนเนี่ยเขาจะแต่งหน้ายังไงกรีดอายไลเนอร์ยังไงหน้าโครงหน้าอย่างก้อยผิวขาวอย่างก้อยเนี่ยจะมีการแต่งหน้ายังไง เดี๋ยวตรงนี้ต้องให้คุณแทนพาชมสละค่ะ
ยินดีครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปที่เคาน์เตอร์ของ Arty Professional นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเคาน์เตอร์ Arty ที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ในประเทศเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพบกับ
Give me one time baby 다시 한번. 오케이, 방금 한 건 알지만 또 한 번. Yeah, 계속 말해줘. 들어도 들어도 듣고 싶어. 어쩜 이런 일이 꿈인가 싶어. 어머나 좋았었잖아. Baby baby.
สวัสดีค่ะ โอ้โห ดู ยืนใกล้น้องแล้วน้องมีความเป็นแฟชั่น in trend มากเลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแนวการแต่งหน้าเทรนอะไรอะ
อ๋อ อันนี้ก็คือแต่งหน้าสไตล์ earth tone นะคะเน้นให้ดูเซ็กซี่แล้วก็รวบตึง เป็นการเปิดหน้าฉะนั้นเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยก็ต้องจัดรูปทรงหน้าให้ชัดเจน ตรงไหนส่วนที่เกินเราก็ลบ ตรงไหนส่วนที่เด่นเราก็เสริมเติมแต่งเข้ามา ค่ะ
แล้วตอนนี้ช่วงนี้การแต่งหน้าเทรนอะไรที่กำลังมาแรงที่กำลังอินมากตอนนี้
คอลเลกชันหน้ารู้สึกว่าจะเป็นสีที่แบบว่าเป็นพาสเทลนิดนึง คอลเลกชันใหม่ของอาร์ตี้คอลเลกชันหน้าก็จะเป็นNew Neon นะคะ สีก็จะค่อนข้างจะเป็นเน้นแบบแสงเรืองแสงนิดนึง ตอนนี้ยาทาเล็บเรามาแล้ว แล้วก็จะมีเพิ่มเติมเป็นพวก blush on อายแชโดว์และลิปสติก ตัวใหม่ทั้งหมด
อย่างเช่นผิวเฉดสีผิวอย่างพิธีกรอย่างก้อยเองอย่างนี้ควรจะเน้นในสี ของสีอะไรที่จะดูเป็นธรรมชาติคือ mix and match เข้าได้ทุกงานทุกโอกาส
ถ้าจริงๆแล้วผิวคนไทยเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นผิวคล้ำผิวโทนเหลือง ฉะนั้นแต่ง earth tone สวยที่สุด แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะยึดติดกับสีม่วงสีชมพู อันนั้นก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ต้องปรับ matching ให้กับสีผิวตัวเองนิดนึง แล้วก็การเลือกแป้ง นี่ก็คือตัวสำคัญเหมือนกัน
นอกจากแป้งแล้วก็ยังในส่วนของรองพื้นอีกเนาะ
ใช่ค่ะรองพื้น makeup base ทุกอย่าง
โอเคขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยววันหลังพิธีกรจะได้มาขอให้สาธิตแต่งหน้าให้ดู
แต่งหน้าได้ฟรีค่ะ
ค่ะโอ้โหขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมถ้ามาเดินเล่นเดินเล่นห้างโรบินสันเซ็นทรัลนะคะก็สามารถมาที่บูธของอาร์จีได้เลยนะคะน้องๆ BA ของเราสวยใสก็จะคอยให้คำแนะนำนะคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะค่ะคุณแทนค่ะนี่ก็คือในส่วนของ ที่เรียกว่าเป็น cosmetic เนาะค่ะ
ถ้าเรามองในภาพรวมออกไปของชั้นหนึ่งนอกจาก cosmetic ฝั่งนี้แล้ว ด้านในแล้วก็ด้านข้างจะเป็นของแผนกคุณผู้หญิงหมดนะครับ อย่างที่แจ้งไปก็คือเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ กระเป๋ารองเท้านะครับรวมถึงชุดชั้นในทุกแบรนด์มาที่นี่หมดนะครับ ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าคุณผู้หญิงต้องการแบบไหนเชื่อว่ามาที่เนี่ยชั้นนี้ชั้นเดียวได้หมดทุกอย่างนะครับ
ครบเลย
ครับ ส่วนท่านอื่นๆนะครับ อย่างคุณผู้ชายก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ
มีไหมคะ
ที่เนี่ยก็โอ้ยจัดเต็มเหมือนกันครับ ชั้น2นี้จะเป็นของคุณผู้ชายนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ากระเป๋าเดินทางนาฬิกาก็มีครับ และชั้น3นะครับเป็นเรื่องของคุณน้องๆหนูๆครับก็คือแผนก toy แผนกของเล่นนะครับ เสื้อผ้าเด็กรวมถึงคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับจะมีแผนก home นะครับ home ที่นี่ถือว่าเป็นแผนก home ที่ดีที่สุดในภาคอีสานนะครับ รวมถึงแผนกเครื่องครัวเครื่องใช้ในบ้านครับ
ก็เรียกได้ว่ามาโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยนอกจากจะอัปเดต in trend การแต่งหน้าแต่งตัวแล้วเนี่ยสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านเนาะก็ยังมีในส่วนของ เวิร์กช็อปการกิจกรรมในห้องครัวหรือว่า toy ที่อย่างที่คุณแทนพูดไปนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าครบครันมาที่เดียวนี้ก็ครอบคลุมในชีวิตประจำวันของเราได้เลย
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณแทนคะแล้ววันนี้ เนี่ยเหมือนจะมีกิจกรรมพิเศษของช็อปของ Esprit นะคะ และยังมีกิจกรรมอะไรเอ่ยที่บอกว่าเซลล์ทั้งห้างลดทั้งห้างวันนี้
วันนี้นะครับของโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลนะครับเช้าวันนี้เราจะมีของ Esprit นะครับจะมาลดนะครับและมีกิจกรรมแฟชั่นโชว์ในเคาน์เตอร์นะครับแล้วจะมีมาลดราคามาทำกิจกรรมแจกของสมนาคุณนะครับท่านที่กำลังอยู่ที่บ้านจะมาร่วมก็ยังทันนะครับภายในวันนี้ส่วนภายในห้างเราวันนี้เรามี2แคมเปญใหญ่ที่จัด ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่8กรกฎาคม นะครับก็คือเราจะมี Mid Year Sale ทั้งห้างเราจะลดสูงสุด 70% นะครับ รวมถึง End Season Sale ด้วยใช่ครับทุกชั้นทุกแผนกครับแล้วก็จะมามีเวิร์กช็อปนะครับท่านที่สนใจแต่งหน้ามาเรียนแต่งหน้าหรือมาทดลองแต่งหน้านะครับหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านจะมาทดลองทำอาหารในแผนกเครื่องครัวหรือน้องๆจะมาดีมอนมาเล่นของเล่นมา test ดูเราก็ยินดีครับในช่วงนี้ นะครับ
โอ้วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้ในการที่เราจะมาที่โรบินสันนะคะว่าแต่ละแผนกแต่ละชั้นเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแทนมากเลยที่ให้ความรู้ว่าแต่ละชั้นโรบินสันมีความน่าสนใจอะไรบ้าง และเดี๋ยวเทปหน้าเนี่ยคิดว่า V Cable ของเราต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้ ในส่วนเบื้องต้นนะคะ ได้มีโอกาสได้เดินชมห้างกับท่านผู้จัดการนะคะ มีบางมุมบางแผนกค่ะคุณผู้ชมคะที่ เคาน์เตอร์ที่โรบินสันแห่งนี้เนี่ยมีเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าห้างใหญ่ๆในกรุงเทพมหานครเลยนะคะ และเดี๋ยว V Cable กลับมาอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแทนมากนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะของห้างเซ็นทรัลขออภัยค่ะ ของห้างสรรพสินค้าโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะคะ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมเข้ามาที่โรบินสันแห่งนี้นะคะโรบินสัน ขออภัยค่ะโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การแต่งตัวแต่งหน้าอัปเดตอินเทรนด์ต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับครัวเรือนหรือว่าน้องๆหนูๆได้หมดเลยนะคะ ก็ขอฝากโรบินสันเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะตอนนี้ทางห้างโรบินสันของเรายังมีกิจกรรม Mid Year Sale เอาใจสาวๆนักช็อปนะคะ จนถึงวันที่ 8 กรกฎาคมใช่ค่ะ ก็อย่าลืมมาช็อปกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก้อยคุณแทนแล้วก็ V Cable Ringside ของเรา ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วก็พบกับ V Cable Ringside ในเทปต่อไป เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวพบกันในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
너도 날 좋아할 줄은 몰랐어. 어쩌면 좋아. 너무 나 좋아. 꿈만 같았어. 나 내 자신을 자꾸 꼬집어봐. 너무나 좋아. 네가 날 혹시 안 좋아할까봐 혼자 얼마나 애태운지 몰라. 그런데 네가 날 사랑한다니 어머 다시 한번 말해봐. Tell me, tell me, tell me. 너를 사랑한다고 날 기다려왔다고. Tell me, tell me, tell me. 내가 필요하단 말해 말해줘요. Tell me, tell me, tell me. 자꾸만 듣고 싶어. 계속 내게 말해줘. Tell me, tell me, tell me. 꿈이 아니라고 말해 말해줘요. 어쩜 내 가슴이 이렇게 뛰니 가슴이 정말 터질 것 같아. 네가 날 볼 때면 전기에 감전된 사람처럼 전기가 올라.